สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ความเคลื่อนไหวของวุฒิสภา มีรายงานว่าสวได้มีการรวมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง เพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบาน หลังจากมีพฤติกรรมเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ สี่ และ ห้า ประเด็นที่ว่าด้วยขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงผ่านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเรื่องดังกล่าวถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาแล้ว สมาชิกวุฒิสภานายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมในฐานะผู้ร่วมลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์ว่าถือเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของสวที่ต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย หลังประเด็นการดำรงตำแหน่งของนายพิชิตนั้นมีผู้แสดงความเห็นในวงกว้างและเวทีสาธารณะว่าเหมาะสมหรือไม่ ทั้งนี้เมื่อพิจารณาตามข้อกฎหมายเห็นว่าควรส่งให้องค์กรที่มีหน้าที่คือศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัย โดยมีสวร่วมเข้าชื่อ สี่สิบ คนจากที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของสวที่มีอยู่ สำหรับเหตุผลที่ระบุและบรรยายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งกรณีของนายพิชิตมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาลและมีคำสั่งให้จำคุก ทั้งนี้มีคำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมทุจริตติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความให้ลบชื่อจากการเป็นทนายความดังนั้นจึงเป็นที่ชัดแจ้งว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และยังมีพฤติการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ส่วนกรณียื่นให้พิจารณาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐา ว่าเป็นกรณีสืบเนื่องกันโดยมีประเด็นที่ทักท้วงต่อการตั้งนายพิชิตให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ทำไมนายกยังเสนอชื่อและโปรดเกล้าให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีอีกดังนั้นจึงถือเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี แต่กรณีของนายกรัฐมนตรีต้องให้ความเป็นธรรมส่วนที่ระบุว่าได้หารือกับกฤษฎีกาแล้วพบเป็นการหารือที่ไม่ตรงประเด็นทั้งระยะเวลาการพ้นโทษและตีความระหว่างคำสั่งกับคำพิพากษาเหมือนกันหรือไม่ ทั้งนี้เรายังพบประเด็นที่เป็นปัญหาจึงเข้าชื่อเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นายดิเรกฤทธิ์บอกว่าตนทราบว่าสำนักงานวุฒิสภาได้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วและจากสำเนาเอกสารทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องแล้วในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ดังนั้นหากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาต้องพิจารณาในประเด็นความสิ้นสุดลงของรัฐมนตรีและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยโดยรายละเอียดต่อจากนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา ทั้งนี้ยืนยันว่าเป็นการทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทยตามหน้าที่และอำนาจของสวที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน